กระดกเอาก็ได้ถ้าจะให้ง่ายหมายถึงจะให้น้องๆลูกศิษย์อะไรนี้ทําตามที่ง่ายที่สุดให้น้องๆดูหน่ถ้าจะหวีก็พออย่างนี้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 ได้ได้แล้วก็อันนี้ก็คือถ่ายเลยลองทรงต่ำนะแบบละเอียดเลยนะครับละเอียดนะครับคือต่ำานี่ไม่สูงสูงก็ไม่ต่ำนะครับเนี่ยแต่ว่าลองทรงต่ำขาวเขาเรียกลองทรงต่ำขาวต่ำขาวคือเบอร์อะไรนะฮะไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์คือต่ำสุดเลยเนาะเบอร์ศูนย์ แล้วความต่ําความต่ํานี่เราเอาขนาดนี้นี่ประมาณสามเหลี่ยมนึงอ่ะตรงนี้แต่ถ้าไถสูงก็สูงไปครับใช้หวีก็จะดีเนาะอันนี้ต้องใช้เอามันต้องใช้ด้วยครับเพราะว่ามันต้องเก็บนิดๆๆๆๆนี่ครับถ้ามาลองทรงถ้าไม่ใช้หวีเลยนี่ได้เหมือนกันแต่จะยากเนาะต่มันไม่ละเอียดครับความละเอียดเนี่ยไม่ใช่หวีดูนะครับนี่นี่ก็ไม่ใช่หวีนี่ทางนี้ครับ ใช้หวีนี่ใช้หวีไหมครับไม่ใช่อันนี้ง,งานน้องน้องลุงลุงลูกศิษย์จะทำน,<ด>น้องน้องใช้หวีก็ทําทอย่างนี้นี่ครับแล้วก็กระตุกกระตุกขึ้นนิดนึงตัวไหนมันหัวหัวคนเราไม่เท่ากันมันสูงใช่ไหมครับครับไม่เท่ากันจะได้ดูอย่างละเอียดดูอย่างละเอียดยลองส่วงต่ำนะเมื่อกี้เขาเขาเป็นเด็กนักเรียนเทคนิคอ่ะแต่เขาไม่ชอบผมสูงถ้าสูงแล้วเขาอายเพื่อนต่มนิดเดียวนี่ติ่งหูนี่เห็นไหมครับเนี่ย มาดูเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะประมาณประมาณประมาณใช้คาว่าประมาณใช้คาว่าประมาณไม่พลาดพิงนะครับไม่ใช่ประมาณอดีรเลสานตายแล้วครับคุณอ๋อท่านท่านเสียชีวิตไปแล้วในสภาครับครับผมไม่ไม่ใช่ในสภาเป็นพักสมัยเมื่อชายอยู่นั่นแหละครับผมไม่ทราบก็โอเคก็ขอโทษครับขอประทานโทษ รประมาณประมาณตัวนี้ก็คือประมาณการประมาณความต้องการความต้องการประมาณประมาณว่าดีหรือไม่ดีครับเหตุที่ใช้หวีเป็นอย่างนี้นะดูนะนี่นะข้อผ<ก>ิดพลาดนะถ้า,ถ,าถ้ามันเตลิด <ๆ S 2> ขึ้นไปมันเป็นจุดจุดอย่างนี้เราก็เอาหวีไปรองมันแล้วก็ย้ำย้ำย้ำนิดนึง<ม>ให้มันนี่คือข้อสังเกตข้อผิดพลาดนิดนึงที่เรากระตุกขึ้นไปแล้วมันมันมันไม่เสมอเห็นไหมครับมันเ่าหวีเอาหวีมาเล็มเลมแค่นั้นเองครับวิธีใช้ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันถ้ามันดูฝั่งนี้เท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ต้องเท่านั้นอ่ะดูนะนะเวลาเรากระตุกขึ้นนะนะทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องใช้วีนี่ตอนการกระตุกนี่ก็ต้องฝึกนะตรงนี้ซ้อมมือเหมือนเราดีกีตาร์เหมือนเราดีกีตาร์เนาะเสียงมันไม่ได้ก็ต้องทำยังไงงนั้นไอ้คนที่ดีกีตาร์ได้ก็ตัดได้ที่จ็ ไม่ใช่แล้วก็ดคนลชากูนดคนละชาก็โทษนดไม่ใช่อันนั้นคือหมายคขาว่าคิดว่าดีกีตราได้แล้วก็ตัดได้เขาขยันซ้อมอ๋อก็ขยันซ้อมนะครับของเราถ้าขี้เกียจซ้อมก็ไม่ตัดไม่ได้หรกคือการซ้อมการตัดครับได้ตัดหัวจริงๆครับก็จะดีทีนี้มาดูฝั่งนี้ทีนี้นี่อย่างนี้ขึ้นไว้แล้วนิดนึงครับต่ําคือเราตัดตอนตัดไวแล้วนิดนึงตอนแรกก็ขนาดนี้เนี่ยก็ขนาดนี้อยู่แล้วนะเรา ต่บอไปน,นี่ที่ใช้หวีคือตรงที่เรามองเห็นเปนน็นวนวลๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ตรงนี้ลองทรงตามขาวเขาบอกก็ลองทร,รงตามเขาวเราต้องกระตุกเพราะหัวเขาเป็นหลุมนี่ตรงนี้เป็นหลุมเนี่ยเราก็ต้องใช้มือตรวจตรวจต,ตอนกระตุกเนี่ยมันยากนะครับครับนจะทําตามกระตุกกระตุกเนี่ยยากลองทําลองทํางานมาสอนเราเองครับลองดูนะครับลองดูหน้างานดูงานมาสอนเราเอง เหมือนเราทำไมเนาะนึกไม่ออกเหมือนเรามีมีอะไรใหม่ๆแล้วก็อยากได้ลูกทุกคนหนึ่งก็ทําไม่ได้เพราะว่าอันนี้เขาเรียกงัดทั้งงัดนั่นเนี่ยนี่งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดกระตุกงัดทั้งงัดครับเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เยะๆยัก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 ขยุกขยิบขยอกขยักยักยต้องงั่นใจนะครับทีนี้ดูนะครับว่าตรงไหนไม่ดีเราตรวจตอบดู นี่อย่างตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงไหนไม่ดีก็เลวสิครับอาจารย์ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่ดีมันไม่ดีทรงผมไม่ใช่ไม่ดี่ว่าเวไม่ใช่ว่าเลวครับไม่ใช่ว่าไม่ดีก็คือเลวเนาะอาจารย์ไอ้ไม่ดีนี่มันคือว่ามันไม่ดีทรงผมนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วมันชั่วไปเลยตลอดไม่ใช่ก็พูดเรื่อเปล่อยนะครับอันนี้ใช้ตีนผมหรือเท้าผมอาจารย์ใช้คำไหน ันได้สองอย่างนะพูดยากมากเลยเปลี่ยนเป็นเท้าผมก็ได้นะอาจารย์มันจะได้ผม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 ประชามีใครได้กเลยไม่อยากพูดตีนเอาตีนเอาตีนก็ตีนเนาะคือไปไปมาๆก็เลยไม่อยากพูดแล้วกลัวผิดกลัวผิดไม่รู้ว่ามันอไหนถูกอไหนผิดเลยครับตีนผมด้วยเท้าผมมันพูดไม่ได้ครับ พอถ้าพูดเท้าผมก็ปกตินผมเหมือนเดิมเลยครับก็แล้วแต่ใครอยากจะพูดอะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวลองทรงต่ำดูนะครับด้านบนเขาไม่ต้องเอาออกเพราะเป็นเด็กคทคนิคทีนี้ก็แนะนําของดีหน่อยนะจับนิดหน่อยครับของดีสิ่งผมขาดไม่ได้คือสิ่งนี้ครับที่เป็นช่างตัดผมที่ดีขาดสิ่งนี้ไม่ได้เนยขาดแล้วตายไหมครับอาจารย์ไม่ตายโฟมกวนไมดนี่ไม่กวนง่ายกวนข้องสะอาด S <S แล้วก็ยิบมีกวนยินเลดลอนดอนบิดแปลมจากอเมริกากล่องสีส้ม100ร้อยใบเท่ากับร้อยสามสิบาทถึงร้อยห้าสิบาทหาซื้อได้ตาม<อ>สีส้ม<า>นะครับกล่องสีส้มใช้ดีมากเลยนะครับอาจารย์อ้อนจะโชว์จะ,จะจะให้ดูแล้วนะครับวิธีการ,าารวิธีการก็คือสมมติว่าเขาขาวอย่างนี้เราก็เอาเอาตัวเอสไปเลยเอาตัวเอสไปครับวัยรุ่นถ้าเอาตัวแอลมันทํายากเพราะมันข้างล่างมันขาวครับตัวเอสคืออย่างนี้นะครับ เราก็ทําอะไรที่ง่ายๆ่านะอาจารย์คนฝึกก็ฝึกง่ายๆมันจะเป็นงานสอนตัวเองครับนึกไปว่าถ้ามันไม่ดีตรงไหนก็ขยับมีดห้าครับี่เห็นไหมครับอืมสวยตรงนี้ก็มันขนอ่อนเนี่ยอย่างเงี้ยไงก็แนะนําให้จับนะให้ดึงให้ตึงนะครับห้ตนี่นี่ให้ตึงกันใช้มีมครนี่จะเป็นงานที่ยากยากที่สุดแต่แต่ผมฝึกตัดฝึกอะไรผมก็ยกตัวตรงนี้ข้อสำคัญคือยกศอกนะยกศอกยกศอกไม่ใช่ไม่ใช่ไปทำงี้งี้ยกศอกมันจะขึ้น ยกศอกดีกว <ítulo> ่าเนาะครับยกศอกดีแนะนําให้การยกศอกครับนี่แต่ใครจะทําถ้าเผื่อเขาทาอย่างอื่นแล้วก็ถนัดอย่างอื่นได้ไหมล่ะไม่ไม่บังคับไม่บังคับเนาะแต่การยกศอกถ้าอาจารย์อ้อนเคยค่อยคล่องแล้วมันจะคล่องตัวจะคล่องตัวเนาะมันก็ดีอ่ะเปนันมาดูฝั่งนี้ทีนี้อ่าดูฝั่งนี้ตรงงนี้มันไม่ดีแล้วก็โค้งให้มันเป็นโค้งสวยๆฝั่งนึงก็ดูฝั่งน้ำเลยนะอาจารย์มาดูฝั่งนี้ อันนี้นเรียกฝั่งน้ําฝั่งบอ่อฝั่งอะไรหรือเปล่าคือลักษณะตรงข้ามกับฝั่งนูน้นฝั่งนี้ก็ตรงข้ามกันอาจารย์อ้นกันแล้วอาจารย์อ้นก็ทําขูดเท้าผมไม่ดีนะตีนตีน,มนมมผมเขาเรียกจอร์จอตรตีนนน <ๆ S 2> <ผม S 1> ติโนนอาจารย์อน มันไม่ใช่เรื่องนั้นครับผมตกภาษาไทยไม่ใช่เลยครับอาจารย์อนผมก็จําไม่ได้ว่าตกภาษาไทยเรียนผมเรียนศิลปศาสตร์นะาบอกว่าตีนตีนผมมันก็ไม่ใช่เพราะภาษาไทยนี่ภาษาที่ยากแล้วก็ดินได้ด้วยเนาะอาจารย์เนาะมันมีหลายอย่างหลากหลายอย่างเราเป็นคนไทยแล้วอันนี้เสร็จแล้วครับหน่ดูนะฮะนี่ดูดูครับดูเสร็จเลยนี่ลองซ้อมตาำเทคนิคนี่จะไม่โกนหนวดกันหน้านะครับแต่มาทีละแขกที่คือคนเดียวครับ ถ้าเรียงมาเป็นฝูงนี่คือลิงใช่ไหมใช่เรียงครับถ้ามาเป็นตัวล่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาถ้ามาเป็นตัวล่ะอาจารย์ฮะต้าเป็นตัวอ่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วครับนี่ดูนะครับนี่ลองทรงต่ำขาวอ่าลองทรงต่ำขาวชื่อทรงด้านบนไม่ต้องเอาออกหน้าตาเขาล่ออยู่แล้วนี่ตายเลยนายยิ้มหน่อยครับนายแบบนายแบบเสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับอาจารย์ก้อนกงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ